เวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวเจตู่งวดนี้เจตู่สิพาขออยู่ทางหน้าปู่นี่ล่ะ ขอนำปู่เวสเอาปู่พญานาคเขาจังมาขอรอบหน้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ปู่เวสนี่ก็สุดปังคือกันเป็นพระเวสนี่เป็นปู่เวสนี่เป็นปู่เก่าเด้อพี่น้องเด้อเก่าโบราณมาก ประดิษฐานนึงเพิ่นเอาออกมาพี่น้องเบิ่ง ก็สิแต่โดนแล้วตัวนี้ก็สิเก่าคักเติบตัวนี้ค่ะ ขอเบิกทรัพย์นำปู่เวสนี่ล่ะ นี่ขอ โชคขอหมานปู่เวสก่อน เห็นปู่เวสเพิ่นนั่นเป็นปู่เวสอันคือจังแต่โดนคักโพด เนาะแม่เนาะเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักสาธุเด้อปู่เด้อขอให้
โอ้ยเกือบมาตกแต่นี่คือเทีย
ลูกได้โชคได้หมานเด้อแม่จุดธูปขอปู่เวสก่อนแม่ ย่างมาเห็นเพิ่นเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักเป็นตา
เบิดละอยู่วัด
จังว่านั่นแหละเหลียวเบิ่งเพิ่นล่ะเป็นตาอันเหลียโตนลูกเหลียโตนหลานให้เหลียวเบิ่ง ได้ธูปปู่เวสมานำพอดี งวดก่อนนี่ก็ได้อัน
อันนี้ผู้เวสสุวรรณบ่
จ้าปู่เวสงวดก่อนนี่ได้อัน998 ไปแต่วัดนี่ล่ะ
เอา เจ้าถือบ่บัด
เอาอันเฮ็ดตั้งแต่คลิปให้พี่น้องเพิ่นแม่บ่รู้ว่าเพิ่นถูกบ่ถูกก็มีผู้ถูกนำอยู่นั่นล่ะติเพราะว่าเฮ็ดคลิปไปคนก็เบิ่งหลายอยู่
ตัดหางตัดหูบ่
เขาเจ้าก็ซื้อ99อยู่เพราะว่านับขึ้นก็ต้องนับอัน899เพิ่นว่าเขาไปไหว้ปู่ทางในนี่ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่น
เออบ่ค่อยเข้าไปไหว้อยู่
แม่อยู่บ้านใด
อยู่บ้านใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ลูกก็สิเข้าไปนำอยู่แม่ เดี๋ยวอัน พาพี่น้องเพิ่นอันขอโชคนำอันปู่ก่อนนำปู่เวสก่อน พี่น้องคะปู่เวสเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักพี่น้องเป็น คือยังสาธุปู่ กราบเอาเด้อพี่น้องเด้อ จุดธูป9ดอกเกตูก็ได้จุดแล้วเนาะค่ะเนาะธูปแดงค่ะ กุหลาบกุหลาบคืออัน เกตูขอบนไว้เด้อปู่เด้อค่ะเกิดเลขแตกลูกสินำกุหลาบมาถวายเพราะว่าตอนนี้ลูก อยู่อัน ขี่รถมาก็มาแบบมาแต่ธูปแดงกับอันนี้มาขอพ่อซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอโชคขอหมานนำพ่อซะก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดได้ เลขแตกแล้วลูกก็สินำกุหลาบแดงมาถวายพ่อพร้อมพวงมาลัยสีแดงเนาะค่ะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่พร้อมปานใดก็ ขอ ให้ปู่อโหสิกรรมให้ลูกค่ะจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุท มะระณังสุขังอะระหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ติโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ มรณังสุขังอะระหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน มรณังสุขังมรณังสุขังอะระหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ค่ะพี่น้อง เจตูขอพรขอโชคขอหมานจากปู่เวสเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้อง FC สุผู้สุคน พี่น้องเบิ่งปู่เวสองค์นี้เป็น คือจั่งสร้างมาแต่หลายปีแล้วพี่น้อง มาแต่โดนแล้วล่ะ เบิ่งทรงจ้ะ เบิ่งในลักษณะในการนี่ของเพิ่นจ้ะ เป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักพี่น้องค่ะ หาเห็นเลขอยู่ฐานแดงจึ่งครึ่ง เลขอยู่ฐานเพิ่นแม่พ่อเห็นบ่ เบิ่งเลขอยู่ฐานเพิ่น ตัวเดียวกันกับเลขธูปเลย <laughs> เลขอยู่ฐานตัวเดียวกันกับเลขธูปเลยพี่น้อง ขอพรเพิ่นนะคะเนาะ ขอโชคขอหมาน เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งไปวังหัน12 ล้านอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นจับไปวางวันที่ 30
อยู่บ้านไหนเพิ่นได้สิ
เพิ่นว่าอยู่บ้านนั่นอิหยังอันใกล้ๆนี่ล่ะแม่บ้านตะไก้ตะเก้ยอิหยังนี่ล่ะ
มาขอพรนำเพิ่นขอโชคขอลาภนำเพิ่นบ่
แม่นเพิ่นมาลำเพิ่นมาอั่นบวงสรวงวันที่30ยามมื้อแลง
เพิ่นได้เพิ่นก็มาบวงสรวงตัว
โอ้เพิ่นได้
เพิ่นบนไว้ว่าเพิ่นสิมาสร้างอั่นกำแพง เพิ่นเลยได้12 ล้าน จั่งว่าอั่นแต่ว่าอัน99ก็ถูกว่าซั้นถูกเทิง99 ถูกเทิง 12 ล้าน
แล้วเจ้าได้ตัวใดว่าหันขอเพิ่น
ทันได้แล้วอยู่แม่เพิ่นฮ้องก็ให้มาแต่สองตัวเดียวนี่
อืม มันจะเห็นแต่สอง
เจ้าคือเดียวเห็นคนคือว่าเดียวเห็น มันว่าท่านได้ใหม่เบิด มันจะเห็นสอง
ค่ะสองสิแม่น26แล้วแม่นั่นเบิ่งทรง
แม่นบ่
จ้ะ
เออความสิโพ้นหัวขึ้น
ความสิพ้นหัวขึ้น
อืม
พุทธของพญานาคเนาะ อันเขาละทีนี้ก็จะเอามากิน
เพิ่นฉันข้าวอยู่แม่นบ่แม่
อืมจัง
หกตัวน่ะแม่
เป็นเหมือนแจ้ไทยคุณพระจันทร์กันนะ
แม่นบ่ โอ้ยให้โชคให้หมานนำแน่
หมู่แม่มาไหว้อาจารย์ต้อมแล้วบ่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นฉันข้าวอยู่เนาะ
อืม
เออยายไปไหว้ในนี้ไหม ไหว้พระ
หกตัวละแม่
ใต้ แล้วเบิ่งใต้คือสิเป็นหา
หกตัวแม่ อีแม่เห็นเป็นห้าบ่
บ่อนใต้หกลงมาเป็นหกนี่มันอิหยังดอก
มันบ่ทันได้ไหม้ฮอดอยู่บ่ทันได้ฮอดอยู่ <laughs> ข้อยว่าจัดสิคันเป็นห้าอีหลีนี่จัดหนักเลยเด้อนี่
ติ โอ้ย ก็มาบ่เห็นหงเนาะ
อันนี้สูตรเนาะค่ะ
จ้าจุดธูปอีแม่เลาเลยว่าไต่หกลงมามันเป็นห้า
แม่สวัสดีครับก่อนแล้วไปเคลียร์คนเห็นยัง
สวัสดีลูกสวัสดี
วันนี้ข้าเข้าไปดูแล้วแต่ทำไมมันมีค้อนวัด
โอ้อยู่ในนี้ไม่มีของ มักอยากตีของ
บ่โอ้เพิ่นอยาก
ว่าเพิ่นเขาไปเบิ่งแล้วบ่มีของ
พุ่นข้องอยู่วัดใหญ่พุ่นไหมล่ะ พุ่นข้องอยู่พุ่น
โอ้ดูทาง เป็นเลขหกเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ไต่หกลงมาเป็นห้านี่จัดหนักเลย
เออเดี๋ยวค่อยไปตีมาอันหน้ามาแม่จับมือนมให้
มายามใดบ่เคยเข้าไปไหว้ทางในเพิ่นจักเที่ย
นมให้
นี่ไปไหว้นี่
เดี๋ยวสิ ไปไหว้อยู่รอบนี้สิไปขอเพิ่นอยู่แม่
อืม
ศักดิ์สิทธิ์บ่แม่
อืม
สาธุขนคิงลูกสาธุ ย้านว่าแม่นเพิ่นบ่ให้เข้าไปแม่แม่ที่แรกแหม
เพิ่นก็หัวจะเปิดเขา
เสร็จหรือยังยาย
ฮะ
เพิ่นบ่ค่อยเปิดเขานี่
ยายทำเสร็จหรือยัง
บ่
เพิ่นย้านพระเพิ่นเสีย
ยายเสร็จหรือยังครับ
เนาะ
วัดนี้คือบ่ค่อยมีทหาร
มันก็จะจุดธูป
ทหารตำรวจเต็มเลยเด้
แม่นเพิ่
นี่ไง
นเมี้ยนของหรือว่าแต่เช้าหรืออยู่หรือเปล่าก็บ่รู้จัก
ธูปเอาเลขเนี่ย ไหว้อันนี้ ท้าวเวสสุวรรณ
มาดูแล้วล่ะแม่แต่ว่าหั้นบ่นั่น
มางานเพิ่นบ่หันมาบ่
หนูเห็นหวยอะไรคะ
งานเพิ่นบ่หันมาบ่
โอ้มันบ่มีหม้องอยู่แม่
ใหม่เลยสองตัว
บ่ได้มาเพราะว่าข้อยมาตั้งแต่มื้อบวงสรวง
พ่อนั่งถ่ายอยู่
อืม
มาแต่มื้อบวงสรวงมื้ออั่นที่เพิ่นบวงสรวงได้เลขอัน 998จ้ะแต่ว่าอันที่ว่าเพิ่นได้907นี่
เออ
เพิ่นเฮ็ดเอายามมื้อแลงตั่วเพิ่นเฮ็ดเอายามมื้อแลงอันที่ว่าอั่นเพิ่นนั่นบวงสรวงยามมื้อแลงวันที่30
เออ อืม
ไปไหน
ไปกินรออยู่นู่น
พ่ออยู่ไหน
ไปเดินไปหาทางอื่นไป
26มาแล้ว
เออ
ก็จะไป
เบิ่งตัวที่สามสิมันหยัง
แต่ว่า ตัวที่สามรอบรุ่นคันเป็นเลขห้าละจัดแท้พี่น้อง
มามาน้อง
คุณแม่เลาว่าอั่นเลขห้าว่าซั่น
อยู่ทางโน้นไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
คุณแม่เลาว่าเลขห้า เพิ่นมาขอหลายซั่นเดะก็เลยอยากขอนำเพิ่นเห็น
ขอเพิ่นก็ให้ล่ะคันเฮา
เออเป็นตาศักดิ์สิทธิ์ให้ปู่เวสแหมเดี๋ยวเบิ่งแหน่
อืม
ป๊าด สาธุเด้อปู่สาธุ ซอยฟื้นฟูชีวิตของลูกของหลานสู่ผู้สู่คนนะ
แม่น มันถูกแฮงยาก
ยัง ทุกข์แห่งยากให้เพิ่นได้วิตทุกข์วิตยาก มีแต่โชคแต่หมาน มาขอเพิงบุญบารมีอยู่วัดบ้านสะแบงนี่ล่ะ นะ วัดใหญ่เพิ่น สิบบ้านสาหาบ้านลือ
แม่นไปทุกภาษาไปเบิดประเทศ
โอ้ยสา
ทั่วประเทศเนาะ
ทั่วประเทศ จังว่าตื่นขึ้นก็เลยว่าคันออกมาสวยก็สิร้อนนะก็เลยมาแต่เช้า บ่แม่นสิเป็นหนึ่งบ่แม่
จ้ะ
<coughs> บ่หนึ่งก็สี่
แม่นหยังก็เอาเบิดล่ะคันเพิ่นให้
ขอจุดธูปปู่เวสสุวรรณโนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยว ว่าแม่นหนึ่งคักคักแม่ <laughs>
ขอพรปู่มันบ่
จ้าขอพรปู่ขอจุดธูปปู่นี่ล่ะ เห็นปู่เพิ่นนั่น เป็นตาอยู่นี่มาหลายปีแล้วเบิ่งทรงเบิ่งลักษณะเพิ่น โอ้สาธุหนึ่งบ่หนึ่งก็สี่เด้อแม่เด้อ ผิดกันแต้มเดียว <laughs> เอาพี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ข้างในเพิ่นให้เฮากราบเฮาไหว้อยู่เนาะแม่ เฮาเข้าไปไหว้ใหม่เนาะ
ก็ไปไหว้มาแล้วเด้
ไปอีกตัวไปเป็นหมู่ลูกแน่
ตู้ก็หยอดแล้ว
คนกำลังหลั่งมา
อืม
สี่ตัวละแม่เออ
เอ้
แม่นบ่ถ้าเบิ่งเพิ่นสิไหม้หมด
จังว่าให้เพิ่นไหม้ไว้ก่อนมันดำๆอยู่
เออ เป็นดำๆอยู่462หรือว่า162ก็คอยเบิ่ง
อืม
แต่ว่าเห็นเลขอยู่ฐานเพิ่นเลขสองตัวแดงจึ่งครึ่ง
ฐานใส่
นั่นดิฐานข้างเทิง
ใส่ล่ะนี่ข้อยคือบ่เดี๋ยวเห็น
นี่เดี๋ยวเห็นอยู่สี่อีหลีแม่
เด้
เออสี่อีหลี <laughs> พี่น้อง
อืม
FC ค่ะ
อืม
264หรือว่า462เด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ
อืม อืม
264หรือว่า462ค่ะ
อืม
แม่นบ่แม่
อืม
งามคักบัดทีนี้
ว่ามันเลขสี่นั่นล่ะ
462หรือว่า264
อืมเพิ่นไหม้เอาลง
งวดว่างหันซื้อ
สี่ธนาคาร
งวดว่างหันซื้อ
264
จ้า264ซื้อขึ้นเด้อค่ะ
สี่กำลังที่โผล่ขึ้นมาแล้วมันโทรแล้ว
เออซื้อขึ้นซื้อ4 62